สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถแบบสั้นๆนะครับ ตัวนี้เป็นรถ Yaris นะครับรุ่น Entry นะครับที่มีการตกแต่งสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ล้อแม็กมาเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ เป็นรถอีโก้คาร์ของทางโตโยต้านั่นเองนะครับ ที่ในป้าย Eco Sticker บอกว่าประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทถ้วนนะครับ คันนี้ก็มีการตกแต่งสติกเกอร์นะครับ รวมไปถึงสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็มีการติดตั้ง สติกเกอร์นะครับ เป็นหลังคาดำนะครับ ตกแต่งให้เหมือนตัวรุ่น Sport Premium นะครับ ที่มีรุ่นหลังคาดำด้วยนะครับ ราคาของ Yaris เนี่ยเริ่มต้นที่ 549,000 บาท นี่คือคันนี้เองนะครับ ขยับขึ้นไปก็เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ราคา 609,000 บาท แล้วก็รุ่น Sport Premium อยู่ที่ 679,000 บาทนะครับ รุ่น Entry ก็มีไฟ เบรกนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ ราคา 549,000 บาทเนี่ยไม่รวมชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งก็ราคาประมาณอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ ดูรอบคันกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันหน่อยนะฮะ นี่เปิดขึ้นมา ก็ดูแผงตรงนี้นะครับ ก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ก็เหมือนกับรถ Revo นะฮะ คล้ายๆกันนะครับ ไม่คล้ายแล้วครับ เหมือนกันเลยนะฮะ แผงควบคุมแล้วก็กระจกไฟฟ้าตัวนี้ก็ทำสีมาแบบสวยหรูเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่น Entry นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับ แล้วก็มีตัวปรับนะครับตำแหน่งให้เบาะสูงต่ำด้วยนะครับ รุ่นก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับ ก่อนหน้านี้ยาวนะครับ ยาริสรุ่นแรกๆไม่มีตัวปรับเบาะนะ เบาะก็เป็นแบบผ้านุ่มๆนะครับ นั่งสบายเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ไม่มีตัวเปิดฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นเปิดฝากระโปรงหน้า แล้วก็มีปุ่ม Start Stop นะครับ เครื่องยนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มปิด ESC นะครับ บนแผงพวงมาลัยก็จะมีปุ่ม Multi Function นะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยเลื่อนเพลงนะครับ เพิ่มลดเสียง เพลงได้นะครับ รวมไปถึงปุ่มรับโทรศัพท์นะครับ ก็มาให้ครบคันเลยทีเดียวครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นที่ 549,000 บาทนะครับ มาพร้อมกับเครื่องเสียงที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีช่อง AUX นะครับ ใส่ CD ได้นะครับ เล่น MP3 บลูทูธรับโทรศัพท์นะครับ วางโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบ USB ตรงนี้นะครับ ช่องแอร์ก็มี 2 ตำแหน่งนะฮะนี่เป็นไฟต่างๆนะครับ ไฟฉุกเฉิน แล้วก็ตัวปรับความเย็นของ อุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT นะครับเนี่ยก็มีมาให้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับ มีไฟส่องสว่างที่เก๊ะตรงกลางด้วยนะครับใครไม่ทราบว่าเป็นไฟอะไรครับเป็นจะออกสีฟ้าๆนะฮะเวลากลางคืนจะเห็นได้ชัดมากนะครับเก๊ะใส่ของก็มีมาให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เวลาเปิดปุ๊บเนี่ยมันไม่หล่นลงโบ๊ะเลยฮะมันค่อยๆลงนะครับถือว่านิ่มนวลเลยทีเดียว ถือว่าที่ให้มาเนี่ยครบมากเลยนะครับตรงนี้เป็น power outlet นะครับแล้วก็กล่องนะฮะกล่องใส่ของนี่ก็เหมือนกันครับไม่หล่นโบ๊ะนะฮะปิดเบาๆเลยครับลงแบบนิ่มๆนะครับ ถือว่าราคา 549,000 บาทเนี่ยให้มาครบถ้วนนะครับ บนห้องเพดานนะฮะก็มีไฟส่องสว่าง2ตำแหน่งทางด้านหน้านะครับ นี่เป็น ที่บังแดด นะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแต่รุ่นนี้ไม่มีกระจกติดมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูทุกซอกทุกมุมของรถคันนี้เลยนะครับมีแอร์แบ็กอยู่รอบคันนะครับ มีตรงด้านหน้าคนขับแล้วก็หัวเข่าคนขับแล้วก็คานด้านซ้ายขวานะครับตรงที่ผมตำแหน่งที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับจะมีคำว่า SRS Airbag นี่ก็หมายถึงว่ามีถุงลม บรรจุอยู่ภายด้านในนะครับ เดี๋ยวเราออกมาดูทางด้านหลังกันบ้างนะครับ Yaris ก็เหมือนเดิมนะครับเบาะด้านหลังนี่เป็นผ้าแบบนุ่มๆแล้วครับ ก็สามารถพับได้นะครับ แต่ว่ารถคันนี้มันก็พับแบบทีเดียวเลยนะครับไม่สามารถแบ่งพับได้สำหรับรุ่น Entry นี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับอาจจะเห็นชัดขึ้น ตรงนี้เข้ามาก็จะเห็นเบาะเป็นแบบผ้านะครับนุ่มๆนะฮะ ซูมให้ดูหน่อยนะครับตรงนี้นะครับเป็นที่ปลดล็อกสำหรับพับเบาะนะครับให้มันพับลงมาข้างหน้านะครับ นะครับกดลงไปนะครับแต่ต้องกดพร้อมกันนะครับทั้งมันจะมีอยู่2ฝั่งนะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ด้านหลังก็เป็นที่เปิดแบบไฟฟ้านะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเขาถอดแบตออกนะครับมันก็เปิดไม่ได้นะฮะ โดยรวมแล้วครับคันนี้ตกแต่งมาแบบสวยงามเลยทีเดียวนะครับราคาที่ 549,000 บาทครับไม่แพงเลยครับ แล้วก็ชุดแต่งนี่ก็อาจจะมีโปรโมชั่นแถมกันไปนะครับลองติดต่อเข้ามาได้นะครับถ้าใครสนใจรถคันนี้ก็ คอมเมนต์มาได้หรือว่าติดต่อนนท์ที่ 0637808899 นะครับเบอร์ LINE ID ก็เบอร์นี้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวรถโตโยต้ารุ่นไหนคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
Just tell me what you want.